<coughs> ช่วงนี้กระแส Squid Game มาแรงมากเลยนะฮะ ก็ขออนุญาตเกาะกระแสนิดนึงแล้วกันนะ แต่ผมไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ เพราะว่านี่คือ แมพ Squid Game with NPC ซึ่งสร้างโดย คูฟี่โดมิโนห้าสิบสอง นะฮะ หรือก็คือคนสร้าง NPC are becoming smart นั่นเอง เรียกได้ว่าอยู่เป็นกันทั้งคู่เลยนะ <laughs> อ่ะ ก็มาเล่นกันนะฮะ ซึ่งอันนี้คนดูเขาแนะนำมานะ ซึ่งผมก็แบบเล่นไปแป๊บเดียวอะผมก็ยังไม่เข้าใจอะไรมากหรอก แต่ว่า อืม มาลองดูกัน ก็ play ไป อู้แล้วก็มี สอง โหมดนะฮะ คือ multiplayer กับ single player นะ ซึ่ง single player ก่อนก็ได้ มันน่าจะแบบน่าจะสนุกอยู่พอสมควร สามารถเลือกได้นะฮะว่าจะเอาซีซั่นหนึ่งหรือซีซั่นสองซีซั่นหนึ่งก่อนแล้วกันนะ แบบว่าคลาสสิกเลยอ่ะ โอเค แล้วก็ NPC เอากี่คน เอาแบบ raw accurate แล้วกันนะ ก็คือ ห้าร้อย ใช่ไหม ไม่ใช่มัน สี่ร้อยห้าสิบหก โอเค มาจังหวะนี้ครบแล้ว แล้วเราสามารถ add custom NPC ได้ คือแบบ add เพื่อนเราเหรอ เออ น่าจะใช่นะฮะ ลองแบบ add ใครสักคนดีกว่า นี่ หน้าหล่อมาแล้ว มันจะแบบเป็น NPC ตัวหนึ่งใช่ไหม มันจะไม่ใช่แบบ NPC เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งอ่าฮะ เราสามารถเลือกทีมได้นะฮะ จะเป็นแบบคนดูหรือว่า player หรือว่าการ์ดนะ ซึ่งการ์ดนี้เป็น game pass ใช่ไหมผมเคยเห็นอยู่ อ่าลองกดดู อ่าใช่ แล้วสรุปเราเป็นแบบเราเป็นคนเล่นเหรอเนี่ย หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเอาละตอนนี้นะฮะ เกมเริ่มโหลดนะ โอ้ my god เริ่ม เริ่มมีความกระตุกมากๆ โอเค น่าจะยังไหวอยู่นะฮะ นี่เรามีผู้เล่นมากันเพียบเลยนะ แล้วผมก็เป็น <laughs> หน้าหล่อหมายเลข ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ้าว texture ไปแล้ว แล้วไอ้ NPC ที่ผม add มาเมื่อกี้มันหายไปไหนแล้วคือแบบมันยืนตรงไหนเนี่ย เอ่อ อ๋อ นี่ไง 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 นี่คือ อ๋อ เป็นแบบ เป็น NPC แยกเลย อ่ะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ เพื่อไปที่ตาที่หนึ่งกันนะ ผมน่าจะเป็นผู้เล่นด้วยใช่ไหม ผมเป็น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ๋อ ใช่ มาแล้วจังหวะนี้ มา ค่อยๆโหลดแล้วเดี๋ยวเราก็ไปด้วยกันอ่ะก็ตรงนี้เพื่อเริ่มตาที่หนึ่ง ผมไม่เคยเล่นแนว Squid Game มาก่อนเลยนะ อาจจะตายได้ เอาเลยไป อีพีเอสเนะปึ๊บ อย่าผลัก อย่าผลัก โอ้โอ้โอ้ไปแล้ว บางส่วน เอาไป ตึ๊บ อย่าผลัก โอเค ไอหน้าลอยอยู่ไหมเนี่ย โอเค หน้าลอยอยู่รู้นะฮะ ปึ๊บ โอเค โอเค เขายังอยู่ เมื่อกี้มันวิ่งกันนะแต่ว่า แต่ว่ามันไม่โดนยิงเนี่ยไม่รู้ แมปค่อนข้าง delay อะ ปึ๊บ หยุด ยังยังยังเขายังอยู่เขายังอยู่ โอ้ย ผมเดินผิดอะ ว่าแต่เราสามารถสร้างของได้ด้วย ฟรีแอดมินนะฮะ ซึ่งในมือถือมันจะสร้างแบบค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะ แต่เป็นว่าอืมมันสามารถที่จะ เอามู <laughs> มูหายไปเลย
เออ
ต่อไปเป็นเกมที่สองนะฮะ อันนี้เป็นแบบเกมโหวตใช่ไหมอ่ะ มีเวลาโหวตอยู่ โอ้โห ไปกันแบบ ไปกันเป็นฝูงแบบนี้เลยอ่ะ ไปกันอย่างรวดเร็วอ่ะ ไม่กดปุ่มด้วย ใช้พลังจิต โอ้ผลคะแนนชัดเจนอ่ะ ต่อไปเป็นเออมินิเกมสักอย่างหนึ่งนะฮะ ผมลืมชื่อไปนะ แต่ผมจะไปต้องแบบวนไปเรื่อยๆ แล้วก็เล่นมินิเกมบางเกมอ่ะ นี่มินิเกมแรกปาไปให้มันพลิกเรียบร้อยไปต่อ ตรงนี้หินปาหินไปอ่ะคนที่สองปาให้โดนปา ปาไปเออสวยมีใครปาว่าวไหม เหมือนจะไม่มี แล้วก็ตรงนี้มาเก็บมาเก็บมันจะเล่นยังไงวะเนี่ยไม่แน่ใจอ่ะแต่เป็นว่าโอเคก็ผ่านไปแล้วอ่ะอืมคนต่อไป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 เอ่อลูกข่างใช่ไหมเอาพันไป player สองสองศูนย์พันพันแล้วก็คว้างไปอ่ะว้าวมันจะคว้างเลยแต่ว่ามันก็ได้ด้วย อันนี้อันนี้อะไร อันนี้แบบเอ่อดอกบอลน่าจะใช่ดอก ดอก สามครั้งแล้วก็สี่ ผ่านยังห้า โอเคเรียบร้อย easy win เนี่ย ต่อไปลง multiplayer ดูสิน่าจะมันกว่าอืมคนที่เขาเล่นซีซั่นสองมีเกือบจะห้าสิบคนลองจอยดูซิ รอสักชาติหนึ่งโอ้โหแล้ว NPC หกร้อยคน โอ้โอ้เขาเขาไปแล้วเขาแบบไม่รอห้าสิบคนนะฮะเอาละแล้วก็เลือกเป็นแบบเป็นทีมสักทีมหนึ่งนะอืมลองเป็นการ์ดดูบ้างผมอยากลองอ่ะเอาละร้อยยี่สิบเก้า Robux นะฮะประมาณสามสิบ สี่สิบบาทโอเคไปได้เป็นไหม เออ เหมือนว่ามันจะซื้อกลางเกมไม่ได้ อ่าแต่ว่าตอนนี้นะฮะเออ NPC เริ่มมากันแล้วนะหกร้อยตัวเออผมว่าผมควรจะลดกราฟิกแล้วแหละผมรู้ชะตากรรมผมแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเอาล่ะลดกราฟิกนิดนึงอ่ะหวังว่าขึ้นเราจะไม่พุ่งไปก่อนเนี่ย แล้วนี่อะไรเนี่ย <laughs> ไม่คิดจะกลัวกายกันเลยแล้วเพื่อนการยืนอยู่นี้ พยายามจะพังประตูอ่ะพังไปอ่ะ ไม่ผมไม่อยู่ที่นี่ผมจะไปไปสวรรค์ เอามานะฮะเดี๋ยวโกโกวาเออตายที่หนึ่งแล้วเมื่อกี้ใครตาย <laughs> ทำไมมันแบบมันมันตายแต่ต้นเกมเลยวะเนี่ยแล้วผมเป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งอีกแล้วเหรอหรือว่าสักอย่างหนึ่งไม่รู้สิ และการมีการบอกด้วยใช่ว่าทุกคนจะตายเอ้ยหมายถึงว่าเออชนะแน่นอนนะ เริ่มกันสองหนึ่ง ศูนย์ ไฟเขียว ปึ๊บหยุด โอเคทุกอย่างยังรอดอยู่ ปึ๊บ มีการ delay มากๆทำไมไม่มีใครตายเลยวะเนี่ยอ่าเริ่มมีแล้วเริ่มมีแล้ว อ่ะ green green ไปต่อไปต่อพี่เซนเลยแล้วปึ๊บ บอทมันโคตร delay อ่ะ <laughs> เมื่อกี้มันยังโดดกันอยู่เลยเนี่ยมองไปข้างหลังอ่ะ ปึ๊บเนี่ย <laughs> มันค้างกลางอากาศแหลกเกินเพื่อนเอามาทำไมเยอะแยะวะเนี่ย โอจีเรียบร้อย easy โอ้ได้แบบได้เอ่อภาพ congrats จุด พี เอ็น จี มาด้วยอ่ะสมกับการเป็นเอ่ออะไรสักอย่างหนึ่งเอาแล้วทำไมผมว้าไปว้ามาวะเนี่ย เอาละแล้วตอนนี้นะฮะเหมือนว่าเวลาจะหมดแล้วนะแล้วการ์ดก็ได้เวลา rampage ไล่ยิงรัวๆโอ้โหโอ้โหกราดกราดไปอู้หู แล้วแล้วตรงนี้มีแต่ player ด้วย <laughs> คือคือแบบคือมันคือมันเป็นเกินไปแล้วอะ NPC เยอะเกินไปเพื่อน <laughs> เครื่องจะระเบิดอ้านิวอุฟเยียเอาละแล้วก็โหวตกันเหมือนเดิมว่าจะเล่นต่อหรือเปล่า อืม player มันน้อยมากเลยนะเพื่อนมันไม่น่าจะแบ่งเกมหน้าก็ได้นะแต่เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูอยากรู้ว่าถ้าเกิดเป็นเกมหน้าเนี่ยมันมันจะแบ่งคนยังไงในเมื่อมันเหลือแค่นี้แล้วอ่ะ NPC ตายหมดแล้วผมเคยเล่นเกมบ้านี่มาก่อนกูไม่แคร์ การโคตรชัดเจนอะแล้วนี่อะไรเนี่ยฉันเกลียดอ่ะ คนมันจับคู่กันไม่พอนะฮะผมเลยกลายเป็นแบบกลายเป็นคนแยกนะแล้วผมก็แบบอยู่อยู่ตรงนี้คนเดียวเลยอ่ะว้าวเอาล่ะทุกคนได้เวลาเต้นกันแล้วอ่ะเต้นต้อนรับคนกลับมาแล้วอ่ะตอนนี้เขาก็ไปตายนู่นกันเต็มแน่นอนอ่ะเอาล่ะผม e dance แล้วอ่ะนี่อืม
A few moments later.
โอ้สวัสดีทุกคนอ่ะเราเราเราไม่มีคู่เล่นอ่ะเราเราอยู่คนเดียวเหงามากๆเลยอ่ะเอาสวัสดีเพื่อนอืมเต้นต่อไปเอาเพื่อนขัดจังหวะแล้วอีกทีมตายไหมเนี่ยหรือว่าแบบ หรือว่ายังไงโอ้นั่นไงเรียบร้อยอ๋อแล้วผมเพิ่งรู้ตัวคือทุกคนเนี่ยมันมีเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งเป็นเลข default อยู่แล้วมันไม่ได้สลับแบบมันไม่ได้สลับสลับชุดตามเลขจริงๆนะฮะโอเคก็ เออประมาณนั้นนะสรุปผมไม่ใช่ศูนย์ศูนย์หนึ่งผมกลายเป็นอะไรไม่รู้อ่าแล้วก็อันนี้นะฮะม้าหมุนนะก็คือให้เข้าห้องเนี่ยตามจำนวนคนที่เกมเขากำหนดไว้เดี๋ยวมันจะแบบมีการปั่นปั่นตาหนึ่งก่อนแล้วก็อ่าบอกเลขนะหมุนไป มีเวลาสิบวินาทีหรือจะโดนฆ่าทิ้งใจเย็นเพื่อนโอ้มันมันแบบมันโดนผลักรัวๆเลยอ่ะอย่าเพิ่งผลักแล้วเพื่อนโอ้โอ้โอ้ วิ่งไปเรื่อยๆหน้าหล่อยืนไรอ่ะโดนผลักไปซะอ้าวหนึ่ง player หนึ่ง player เข้าไปเดี๋ยวนี้โอเคโอเครีบๆเข้าไปอย่าเข้ามาตามเลยเพื่อนไม่งั้นเราจะตายกันหมดโอเคเข้าถูกเรียบร้อยรอด เอาล่ะไปกลับไปต่อเร็วอ่ะไม่มีใครตายเลยอ่ะเพราะว่ามันหนึ่งคนเองอ่ะห้องมีอย่างเยอะคนอย่างน้อย แล้วก็ต่อไปกี่คนหนึ่งคนอีกแล้ว <laughs> มันมันไม่เหลือคนจริงๆแล้วอ่ะ ตายไหมเพื่อนสนใจตายไหมเข้าไปด้วยกันเออนั่นไงเอาไปไปดีกว่า <laughs> ผมผมไม่อยากอยู่อ่ะโอ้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 เข้าไปเร็วอ่ะโอเคเดี๋ยวตาย <laughs> กาดตามหลังอยู่เมื่อกี้มองแบบชัดเจนมากๆ อาร์ ที เอ็กซ์ on เลย มองแบบตามติดอ่ะโอเคเข้าถูกเข้าถูก สภาพเกมตอนนี้นะฮะคือมันไม่มีทางที่จะแบบน้อยกว่ามากกว่าหนึ่งคนอยู่แล้วนะเพราะว่ามันเหลือแค่สามคนเองอ่ะคือแบบถ้าเกิดไปสองคนก็คือต้องผลักกันตายในห้องอ่ะแล้วมันไม่มีใครมันมันไม่มีทางหรอกเนี่ย <laughs> มันคนยืนลุมเดียวมันมันจบแล้ว ตอนเมื่อกี้มันเหงาไปนิดนึงนะฮะมารอบนี้เราเป็น <laughs> เป็นยามหน้าหลอกกันนะโอเคเออมันเข้าหมดเอพีแล้วเออโอเคเราสามารถซูมออกได้อ่ะฮะแล้วเราก็มีแบบมีปุ่ม คิว เอ็น พี ซี คือยังไงแล้วก็แบบยิง อ๋อสามารถแบบกดคลิกยิงได้แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะอันนี้เป็นที่ปาแล้วจะปาทำไมในเมื่อเราเป็นการ์ดไม่รู้แล้วก็สามารถผลักผลักผู้เล่นได้ด้วยอ่ะไปตาแรกอ่ะนี่การ์ดมาแล้วอ่ะมา ใครแบบใครที่จะเดินตอนไฟแดงไหมมาซะ เบียสนีดา ไหน ใครอ๋อนี่คนนี้ eliminate ตายตายแล้วก็ตรงนู้นตาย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 ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงยิงยิงเดี๋ยวนั้นเลยเราสามารถฆ่าทุกคนได้เลยเหรอเดี๋ยวนะไอ้นี่ไอ้นี่มัน eliminate eliminate ไปแล้ว อ่ะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งเออเดี๋ยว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 ให้แบบให้ให้เกมมันจบก่อนโอเคแล้วก็ เออกระสุนหมดแป๊บหนึ่งต้อง reload ไม่มี reload auto อ่ะฮะแล้วก็ตรงนี้ แพ้ไปแล้วเพื่อน โอ้ยิงผิดคน <laughs> เอามั่วแล้วมั่วแล้วจังหวะนี้คนหมดเกมแล้วจังหวะนี้ยิงแบบยิงรัวๆโอ้เอาเป็นว่าให้ snipe ทำหน้าที่บ้างดีกว่านะ <laughs> ยิงมั่วเกินเกมจะเล่นไม่ได้แล้ว สามคนที่เดินช้ามาก ถ้าเกิดเข้าไม่ทันก็ ตาย <laughs> เรียบร้อย ต่อไปโหวตกันนะว่าใครจะอยู่ฝั่งไหนกันเอ่ยอ่ะมีมีการแบบพิมพ์ประโยคด้วยไม่ไม่แล้วไงต่อเออฉันฉันฉันเปลี่ยนใจแล้วโอ้โอ้บลาบลาบลาอืมคุณรู้สึกการแทรกแซงการโหวตไหมเอาล่ะคนที่ไม่เล่นนะฮะก็นี่โดนแทรกแซงไปซะ <laughs> ตายหมดโอเคพอพอพอยังไงมันก็ชนะอยู่แล้วไอ้คนที่เล่นต่อ อ๋อผมเพิ่งรู้มันสามารถตั้งค่าเปิดปิดไอ guard can kill all ได้คือถ้าเกิดเปิดไว้เนี่ยคือการ์ดสามารถยิงทุกคนได้นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเมื่อกี้ผมกดไปอีกรอบหนึ่งก็คือปิดแล้วตอนนี้ก็ผมไม่สามารถยิงคนมั่วได้แล้วนะฮะถือว่าเออแฟร์ขึ้นนิดหนึ่ง <laughs> แต่ส่วนก็คือถ้าเกิดเป็น multiplayer เนี่ยคุณจะไม่สามารถฆ่าแบบฆ่าคนมั่วแบบนี้ได้นะคุณต้องแบบเล่นตามเกมเขาอันนี้สำหรับ single player แล้วก็เป็นการ์ดเฉยๆ เอาละตอนนี้นะฮะเป็นเกมม้าหมุนนะซึ่งตอนนี้ชุลมุนกันมากเลย <laughs> บินกันรัวๆตอนนี้หกคนนะหกคนเข้าไปกันทันไหมเอ่ยเข้าไปกันเร็วอ่ะอ๋อหรือว่ากุญแจนี่มันใช้กับด่านนี้คือถ้าเกิด kill เนี่ยก็คือจะตายหมดห้อง save ก็คือจะแบบใจได้แค่บางบางตัวไม่รู้สิแต่เป็นว่าฆ่าอันนี้ไปก่อนแล้วมีมีห้องไหนเกินไหมเหมือนจะไม่มีอ่ะเอาเป็นว่าตรงนี้ก็ไปยิงไปแล้วกันแล้วก็ตรงนู้นอ่ายิงเข้าไปโอเคตาย ตอนนี้ต้องการสี่คนนะฮะห้องนี้เหมือนจะไม่พอหรือเปล่าอืม อ่าเข้าไม่ทันแล้วอ่ะเอาล่ะ ฆ่าข้างในนี้ได้ไหมเพราะว่ามันไม่พออ่ะ อ่าไม่รู้สิเดี๋ยวยิงตรงนี้ไปก่อนจัดการสองคนนี้แล้วก็อ่า ในนี้เอาเดี๋ยวเกมเกมพัง อู้แล้วเกมต่อไปนะฮะไปเข้าห้องน้ำนะหรือยังไงเอาไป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 เร็วๆยังไงยังไงเอาติด <laughs> ติดอะไรกันเนี่ย ต้องการที่เปิดทางหน่อยไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยตายให้โอเคโอเคยังเข้ากันได้อยู่ อันนี้คือการจะต้องฆ่าทุกคนที่ไม่ยอมวางอาวุธตอนที่เวลาหมดแล้วนะฮะก็คือเป็นแบบรอบที่ฆ่ากันในห้องน้ำนะโอเคแล้วก็ดูอยู่ตรงนี้แล้วกัน เดินมาทำไมเดินมาทำไมเดินมาทำไมออกมาทำไมเดี๋ยวก็ตายหรอกอ๋อคือมันแยกกันได้ใช่ไหมคือไปเข้าห้องน้ำได้แล้วก็อ่าอยู่เฉยๆก็ได้ โอเคผมลองนี้แล้วกันนะโอเคเริ่มต่อยกันแล้วจังหวะนี้ อย่าออกมา ต่อยกันต่อไปอ่ะ ผมจะยืนดูอยู่นี้เองอ่ะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีใครยิงปืนด้วย เอาเป็นว่าไป ศูนย์ มาแล้ว หยุดสู้กันเดี๋ยวนี้ มีใครมีอาวุธอะไรไหม เอาอันนี้เหมือนบั๊กไปแล้ว เอ่อจบตาละจบแบบงงๆโอ้รอบนี้กลายเป็นแบบรอบตีกันตอนมืดนะฮะเอาละตีกันต่อไปเดี๋ยวผมจะแบบยืนอยู่ตรงเนี้ยรอดูอ่ะโอ้มีการยิงกันแล้วอ่ะอันนี้ที่มันจะมีการยิงเหมือนซีซั่นสองไหมที่แบบเอออันนี้ spoil นะฮะแต่ว่าเออตัวเอกมันรวมพวกไปยิงกาดนะแล้วก็ยิงกันแบบเมามันมากๆเลยลองดูลองดูมันจะยิงกันไหม ตอนนี้ผมอยู่คุมสถานการณ์แค่คนเดียวอ่ะอาจจะคุมไม่ไหวก็ได้แต่ว่า ถ้าเกิดมันมีการ raid จริงๆอ่ะอาจจะมาแบบมีกำลังเสริมมานะอาจจะไหวอยู่ สามสองหนึ่งทุกคนหยุดเดี๋ยวนี้ ใครไม่ยอมหยุดเดี๋ยวฆ่าให้หมดเลยอ่ะ หยุด stop โอเคทุกคนหยุดแล้ว อ๋อแต่ว่ารอบนี้นะฮะเออมาแล้วใช่ไหมก็คือกลายเป็นแบบทีม Escape แล้วโอ้ใจเย็นทุกคนใจเย็นอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าหนีห้ามหนีห้ามหนีไปไหนโอ้ คมจะระเบิดคือจะระเบิดแล้วโอ้โอ้เร็วเร็วเร็วฆ่าให้หมดฆ่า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 อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าออกไปอย่าออกไปเอ้า ยิงกันรัวๆมาอะไรมาอะไรหลุดไปคนหนึ่งแต่ว่าช่างมันเถอะโอ้โอ้โอ้เริ่มหลุดไปแล้วเอาเอาแล้วอันนี้หลุดเปิดประตูไปเปิดไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะมันจะไปทางไหนเดี๋ยวลองไปดูก่อนลองตามไปดู เอาละจังหวะนี้ เขาเริ่มหนีไปแล้วอ่ะ หนียังไงเอ่ย หนีแบบทางโคตรใหญ่ อันนี้วิ่งขึ้นมาแล้วอ๋อมันจะยิงกันใช่ไหมตรงนี้อ๋อแล้วแล้ว NPC มีปืนแล้วผมเพิ่งสังเกตแล้วมันจะยิงผมไหมเนี่ยไม่รู้สิแต่ผมคงมีหลายชีวิตละมั้ง คงจะเป็นอย่างนั้นนะ แล้วมันก็จะเจอแบบ ambush ใช่ไหมตอนนี้ตรงนี้ นั่นไงนั่นไงยามอยู่นู้นนี่นี่นี่ยิงกันแล้วนะฮะโอ้โอ้ เกมกาก สู้ๆยามอ่ะสู้ๆแล้วอ่ะเราเราเรากลายเป็นคนดูไปแล้วโอ้โอ้ยามแบบล้อมนะฮะจังหวะนี้โคตรแบบโคตรสมจริงอ่ะนี่ยามอยู่นี้ดักดักยิงอ่ะยิงเข้าไปอ่ะยิงยิงเอื้อ ตรงนี้ยิงกะตายอ่ะเอาไปไปไปต่อไปต่อไปไหนต่อไปไหนต่อตามไปดูตามไปดูถ้าเกิดผมข้ามมันจะง่ายมากนะฮะแต่ว่าเออเดี๋ยวเราลองดูแบบลองดูดูเขากันบ้างนะว่าแบบเขาจะไปไหนกันแน่เอาละขึ้นไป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 ต่อเราจะบุกไปที่แบบห้องเออห้องไอ้นั่นกันเนี่ยแล้วบุกไปทางไหนวะเนี่ยตรงนี้ติด ก็ขึ้นมาตรงนี้นะแล้วก็โอเคขึ้นไปตรงนู้นเขาขึ้นไปตรงนู้นกันแล้วแล้วว่ะแบบว่าเร็วมากๆเลยอะ ยามแบบ ยามพิเศษนะฮะไม่ไม่ทำอะไรเลยเดินตามอย่างเดียว ตรงไหนต่อไหนต่อไปไหนไปไหนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นำไปนำไปจังหวะนี้เหลือยามยามกันอยู่ให้คนเดียวแล้วอะไม่รอดแน่ แล้วตรงนี้ล่ะมันจะเป็นไงต่อ ตรงนี้มีแบบ มีทางเลี้ยวต่อนะฮะลองดูลองดูมันจะเป็นไงบ้างตรงนี้ยามแบบยามสู้เอื้อไม่ไหว เอ้า แหกหมดแล้วอะแล้วก็ตรงนี้เป็นแบบกึ่งกึ่งเขาวงกตอันนี้คือยังไงอันนี้คือวนไปไหนเอาละมาตรงนี้กันสองคนเอ่อตรงนี้จะจะวนไปที่ ที่หน้าต่างโอเคไม่มีอะไรกลับ อู้แล้วมีเสียงเปิดประตูแล้วสงสัยจะเกิดการเข้าไปในห้องใหญ่ใช่เข้าไปนู้นแล้วโอ้จังหวะนี้ยิงกันแบบรัวๆโดน ambush ไปแล้วอ่ะข้างหลังเหมือนจะไม่ตามมาแฮะทำไม player จู่ๆก็น้อยโอเคก็ตามมาแล้วแต่ว่ามันตามช้ามาก <laughs> เอาละ ขึ้นไปขึ้นไปอ่ะขึ้นไปไหนขึ้นไปนี่ถ้าเกิดเปิดไปมันจะมันจะเจออะไร แต่ผมไม่ให้ไปง่ายๆหรอกเอาละ reload สักครู่หนึ่งแล้วก็มาอะไรมาอะไรมาอะไรตายไปซะนี่นี่นี่หนีอะไรหนีอะไร what the heck <laughs> นี่ คิดจะสู้เหรอเอาละผมเหลือแค่บางคนก็พอ ให้ไปแบบไปน้อยๆเลยอ่ะ นี่ อ้าวหมดแล้วเหรออ๋ออ๋อยังไม่หมดยังไม่หมดเหลือเหลือคนหนึ่ง เอามามามาฮีโร่คนสุดท้ายของเราอ่ะนี่คือ นี่คือใครลืมลืมชื่อพระเอกอ่ะไปเปิดห้องอู้เป็นห้อง center เอาไม่ไม่นะเขาโดนกาดลุมตายแล้ว เอือ เออ หมดแล้ว อ่ะฮะ แล้วค่ากาดหมดจะเป็นไง ฆ่าได้ไหม <laughs> เออไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดค่าการหมดก็คงจะแบบคงจะชนะใช่ไหม ชนะการบุกอะไรประมาณนี้อ๋อแล้วก็มีตรงนี้มี Front Man ด้วยบอสใหญ่ของเราอะ โอ้ยังยังเหลืออีกคนหนึ่งเหลืออีกคนหนึ่ง สู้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 ยิงกันแบบรัวๆยิง <laughs> ผมผมฆ่าเยอะไปใช่ไหมเนี่ยอ่ะยังเหลืออีกคนเหลืออีกสองเหลืออีกสองทีมแบบทีม support โอ้โหตรงนู้นมาอีกเพียบเลยมันมันมันไปค้างกันตรงไหนกันนานจังวะน่ะแต่ว่าไปไปสู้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 อยากเห็นว่าชัยชนะเป็นยังไงเมื่อไหร่จะชนะเนี่ย อาวุธของ NPC มันกากมากเลยอ่ะมันแบบมันยิงใครเหมือนจะไม่โดนเลย อ่าแล้วเหมือนว่ากำลังเสริมจะจะหมดแล้วนะมันไม่เหลือแล้วอ่ะเหลือแค่สองคนละ ซึ่งไม่น่าจะพอ ใช่ไหมมันคงจัดการ Front Man ไม่ได้หรอก ลองเดินมานี้ดู เออเลยสองคนอยู่นี้เดินอะไรอยู่นี่เข้าไปไอ้โน้นกันจะมาขวางเพื่อนทำไมเนี่ยไอ้หัวฟ้าเออโอเคไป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  ตรงนี้หัวฟ้ามาแล้วไม่เจออะไรก็ไปทางโน้นไปทางโน้น โอ้แล้วมีมี support อีกโอ้โหแล้วหัวฟ้ามันเดินกลับไปโคตรไกลเลยอ่ะมันเดินกลับไปไหนวะน่ะ แต่มันก็ไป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  go ไปต่อไปต่อ สู้กับกาต่ออ่ะมันไปทีละคนแล้วแบบมันตายกันง่ายมากเลยมันต้องรวมกันไปอ่ะถึงจะชนะได้เอาเดี๋ยว Front Man ตายแล้วเดี๋ยว <laughs> ทำไมจู่ๆมันก็ตายอ๋อเขากำลังเสริมเยอะมากโอ้แล้วก็เราชนะนะฮะเงิน สี่จุดห้า ล้านดอลลาร์เนี่ยแบ่งให้ทุกคนนะซึ่งตอนนี้มีเหลือแค่คนเดียว อ๋อไม่ใช่เหลือกันเออสอง สอง โอเคใช่สองคน แล้วก็จบแค่นี้เพราะว่าซีซั่นสองตอนจบมันไม่ได้จบจริงๆนะฮะเออมันมันเป็นฉากจบเปิดนะนะแต่ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับเออ Squid Game with NPC นะฮะก็ถือว่าเป็นแบบที่สนุกดีนะถ้าเกิดเป็นการยิง NPC อาจจะแบบน่าเบื่อหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดเล่นกับคนอื่นแล้วก็มี NPC มาจอยด้วยเนี่ยน่าจะเมามันพอสมควรเลยเอาละก็ถ้ามีความเห็นยังไงนะก็สามารถบอกได้นะแล้วก็สำหรับวันนี้ลาไปเลยนะก็บ๊ายบาย